เปิดเบอร์หนึ่งกับพ่อ
เปิดพัดลมให้พี่ให้น้องแน่ ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนสิติดแอร์ให้เบิด
โอ้ยังเลยเนาะ
<laughs> สิว่าสามตัวคนมาติ
สามตัว สามตัวใหญ่
โอ้ยเปิดเบอร์เบอร์ตามเรามันมาเบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
ว่าว่าเอาเบอร์หนึ่งพ่อค่ะมันมันเสียงดังเขา
สาธุสาธุสาธุ วิสวะสวะปัสสวะพระสูตรและมนต์ที่ข้าพเจ้า จงมาเป็นที่พึ่งที่ตั้งแก่พวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้าไม่เที่ยงจะตายขอให้มาไหว้พระนาคที่นี้สอง ที พระสาธุสาธุสาธุ
ได้ได้ขึ้นมา
อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ
ดี โอ้สอง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภะวาโต สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
เห็นบอกเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสโตอภวโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะตินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเนพุทธังเววันธมาเนนะยังปุยังปัสสุตังอิทัสสะเพปิอันตรายาเมมาเหสุงทัสสะเตสัชชา
จ้ะ
กายเยนะวัจจายะวะเจตสวะ พุทเทกุกัมมังปะกตังเมยังพุทโธปฏิคันธาตุอติเวตาจนะปุญญสังเวทิเส สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเอตินัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเนธัมมังเววันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิท สัพเพปิอันตรายามิมาเหสุงตัสสะเทสสะ
กายเยนะวาจายาวเจตัสวะธัมเมกุกัมมังปะกตังมัจยังธัมโมปฏิคันหาตุมัจยตังคันเตสังโฆเม
สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาอุปราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทากิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสตินัตถิเมสลนังอัญญังสังโฆเมสลนังวลังเอเตนะสัจวะเชนะวะเตยังสัตุสาสเนสังฆังเมวันธมานินายังปุญญังปาสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเทสสะ
กายเยนะวาจายาวเจตัสวะสังเฆกุกัมมังปะกตังมัจยังสังโฆปฏิคันหาตุอาจยตังคันเตสังโฆสังเฆ
กลางย่างมันเป็นยังไงคนนี้
ลง ลมลงอีกซะละ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาพระธรรมธรรมบูชาพระธรรมสังฆบูชาพระธรรมปันทิตวะสัพพพุทธานังสัพพกุณามิสินังปาเตจะอาจาริยสัพพทางมาฐานะทัสนังภูเมสุเทวะสักเคสุพรหมเทเวมิติเกกาหาเมปิปริตบังสังขายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรยมิมาเหสุงตัสสเตสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธภารวตาธรรมภารวตาสังฆภารวตา บิดามารดาภารวตาอาจาริยภารวตาพุทธังอรัตนานังธรรมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายะตถาคโตสิทธิเตโชจะโยจะสิทธิกาโภริยันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอาสาสิทธิลาโภมหาโภโภมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคะคันธปริตังปิยมะนาชาริติสาธุสาธุปริตวานาเมตังสเมตาปทันตา
ไก่เรื่อง
หาวิกิตกิตาปริตังพนันตุสักเกจามิจรูเปสิอริสิภรตเตยันตริเกวิมาเน ทิเประเทจะกาเมตรุวนาคาเนเกหะวัตุมหิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชรธารวิสมัยยกคตปนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนิระวารวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อพระไตรคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบา อาจารย์ คุณศีลธรรมภาวินัยแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะคุณพ่อพระโพธิสัตว์คุณพ่อพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อลิงการฟ้าดินแดงแขนสัญญาคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณแม่เจ้าหานางธรณีชุนโกรนามสีมงสันป่าสีวาเตนอกฟ้าจาทุมคุณพ่อผู้คุสันโธโกนาคามโนคัสโปโคตโมอริยมตโยคุณพ่อเทวชุวาสิอันคุณพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อโพค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อทั้งค่ำคุณพ่อคำพ่อคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออาราวุตเจ้าทั้งหาร้อยหาพระองค์เสด็จลงมาเด้อทั้งทั้งได้แก่พ่อพญาอินทร์จัตโรกบาลทั้งสี่พระฤาษีนวาพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตามืดพระฤาษีตามัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีพระฤาษีพระเจ้าเก่าโกสงไขที่ทรงท่านจำศีลอยู่ทุกคนดูแลขอผมว่าการของประชาชนได้โปรดเสด็จพระนางเป็นประธานในพิธี เมื่อนี้ลูกเต้าทำพิธีขอโชคลาภ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองต่อล่างและสามต่อบนงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้อายตนะผู้คุณแก่คุณแก่เฮาเด้อผู้เจ้าที่ต่างๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มุขคู่ขาทั้งหลายพี่น้องป้องฝ่ายทั้งหลายคนกับมานั่งป่าถามผู้ฟ้องอันได้เห็นนะผู้มันตัวที่ลูกวันไว้ที่ด้อยนี่ก็ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในธรรมะสัตว์ต่างให้ลูกเต้าไอ้ยัดโม่ยัดนั่งยัดจังยัดตีปรีมานั่งเองมาลูกไว้ขอให้เปิดกายทวารของลูกผู้ขาของผู้ขาทั้งหลายนะให้เห็นทั้งจักษุทวารมโนทวารกายทวาร และ เลขที่ผู้ขาเขียนไว้ให้ถือให้ต้องให้ข้องให้เด้อสาธุอุตตะปานิเกริสิยานะปุระสัตยนะสยนะพุทธยนะสันตมาติอิตินะกโลสุตุยนะกุลมติเต อโมรสิยนะพุทธมรสัตยนะคลมติกตมโรสุยนะคลบติเตนะโรสุยนะกุมาตโรสีเตนะกุมาตโรสุ
นี่นะครับสองครับ
ลูกกูเอ้ยลูกเต่าเราหลานเขาอยากรู้อยากเห็นอยากทราบ ตัวเลขที่พ่อให้ลูกให้เต้ามาไว้
ก็
เขียนไว้ในกระดาษแล้วก็มี มันแมนบ่มันผิดมันเพี้ยนมันค่าตัวใดบ่ตัวที่พ่อให้มาเนี่ย ให้ลูกให้เต้าเบิ่งเลยนะ อันเห็นถ้ามันเปลี่ยนไปเห็นให้ลูกให้เห็นในหนูในตา ให้ออกปากลูกก็ได้
มันสิบ่ ซัก มันเลือดออกนำ
มันบ่เปลี่ยนมันบ่ขึ้นมันบ่ลงมันบ่ หายังมาคือเก่ามันบ่หาเนี่ย หายังมาคือเก่าอยู่เนาะ โอ้ เอาเอามันลบไปตัวนั้นก็ได้เอา จะได้บอกพี่บอกน้องบอกนั่นคนนี้แต่มันบ่เพียนบ่แปลงอิหยังอ่ะ ปูขี่เหือมาลำหนึ่ง ปูขี่เหือมาลำหนึ่ง เอาสิได้บอกเข้าเจ้าเด้อ ปูขี่เหือมาลำหนึ่งเนาะอ่ะมา โอ้ ตั้งเด้อพี่น้องตัวผู้นาคเขียนก็มีตัวเพิ่นว่าย้ำผู้นาคก็สิย้ำให้ มื้อนี้ตามที่ได้บอกเล่าเก้าสิบไว้กับพี่กับน้องทั้งหลายว่าอ่าผู้นาคสิได้บอกเลขผู้อายตนะ หามันขาดมันเคลื่อนต่างๆบังเอิญว่าเพิ่นว่ามันบ่ขาดบ่เคลื่อนตัวที่มันมาแล้วมันก็กลับไป เพิ่นว่าแขมันกลับไปแล้ว
อืม
อ่า แขมันกลับไปแล้วเหลือแต่เหือ
โอ
ปูว่าปูขี่เหือมาลำหนึ่ง
้ ลำหนึ่ง
อ่าผู้ใดตีได้ตีแต่ว่าผู้นาคตีเป็น
ห้าห้าห้าหก
เก้าห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
เก้าห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งเอาพี่น้องครับ
เอา
เตรียมสมุดปากกาครับ เขียนไว้เด้อครับ
ตีเป็นเก้าห้าหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง เพราะว่าขี่เหือมากวันนั้นปูเพิ่นพอขี่เหือมาผู้นาคตีสิมันออกเก้าหก อ่าวันนั้นออกเก้าหกเต็มเต็ม อ่าเพียงแต่แค่ว่าบัดนี้เพิ่นเพิ่นย้ำสุดท้ายว่า ขี่เหือมา ลำหนึ่งแสดงว่าหนึ่งสียุไทย อ่าหนึ่งสียุไทย
อืมอยู่ใช่
อ่า คำว่าเลขขยันตัวนี้ผู้นาคบอกว่าเลขว่าสองตัวเลขขยันเด้ออีคืออีพอสวาน่ะ เลขขยันเนี่ย เลขแล่นหันหัน ว่างันผู้นาคบอกว่าเลขเจ็ดเป็นบ่เจ็ดมันก็มากวันนี้ผู้นาคขอให้หนึ่งกับห้า
จ้า หนึ่งกับหาเป็นเลขขยัน
เลขขยันเด้อซึ่งอยู่น้ำกันนี่ละนี่
ครับเลขออกกำลังกาย
เลขออกกำลังกาย <laughs> เลขออกกำลังกายแต่บัดนี้ผู้นาคสิขีดให้ว่าผู้นาค เน้นตัวไหนที่สุดเลย
หาหนึ่ง
นี่นะผู้นาคเน้นให้
ห้าหนึ่ง
เออ ซุมนั่นผู้ใดมักงบน้อยๆซื้อสองตัวนี่พ่อ
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่งกับห้าหนึ่ง
อ่าผู้ละคนว่าเนี่ยอย่าลืมว่าผู้นาคกลับผู้นาคเฮ็ดหัวไปให้พร้อมเลยเด้อ หกหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเก้าหนึ่งเห็นบ่แต่เลขผู้นาคสิมีพิศรีมงนี้มงเดียว อ่าอันผู้ละเงินวันหนึ่งมันเป็นเจ็ดบ่มันเป็นบ่ได้เลขหนึ่งมันก็คือเลขหนึ่งแต่ว่าเลขหกเขามันตีหัวแล้วมันเป็นเลขเก้า
ก็ ก็เก่าตัวเดียวกัน
ครับทำหมุนผิดทาง
อ่าถ้าหุ่นผิดทางอ่ะอ่าผู้นาคก็เลยกลับไปให้เรียบร้อย อ่าผู้ใดงบน้อย อ่าไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาถิ่มไว้ได้พี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอเด้อค่ะเอฟ
อ่า
ซี ค่ะ
เอาพอบัตรหามันมาจังซี่เด้ อ่าบางทีพี่น้องก็พิจารณาเอง
ครับ
อ่าเก้าห้าเก้าหกพี่น้องก็พิจารณาเอง
ตัด ตัดเรียนได้เนาะปูเนาะ
ตัดเลนได้ นะเพราะว่าเลขมีอยู่ซ้ำนี่ไม่มีมากตัว
ครับ
อ่ามีอยู่ซ้ำนี่ถามว่าปูนาคเน้นหนักตัวไหนปูนาคเน้นหนักห้าหนึ่ง อ่าเน้นหนักห้าหนึ่ง หกหนึ่งนี่คือตัวรอง อ่าหนักอีหลีคือห้าหนึ่งเท่านั้น อ่าเก้าห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่ง อ่า กันผู้ใดมักขยันกะเอาหนึ่งกับหา
เลขขยัน
อ่าเรียกขยันไปแล่นแข่งกัน
ครับเลขออกกำลังกายเด้อพี่น้องเอฟ
อ่าแต่ว่าปันนี้ปูอายตนะมาขึ้นวันภาวะหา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 มาแท้หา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 ตัวเดียวน่ะ
ซี ครับห้าตัวเดียวมาแท้
ห้าตัวเดียวหมูแม่นว่าหาหาอีกนี่มันยากอีก
มาตองเด้ว่าติ
โอ้ยปูนาก็ขึ้นยากน้ำเย็นน่ะก็เลยว่าเอาหามันก็หารเข้าไปอย่างที่เพิ่นว่าปูขี่เหือมาลำหนึ่ง อ่าขี่ปูนี่ปูนาคนี่ขันปูอายตนะมหานี่ สิเป็นเก้ารอดคือว่าไหนบ่เพิ่นขี่เหือมาสองลำไม่เท่าคำหนึ่งตึงเป็นบ่ปูตีใส่เก้าสามออกเก้าสามเป้ง
ครับ
งวดต่อมาขี่เหือมาอีกบ่เนี่ยเก้าหกเก้าหกเป้งน่ะเห็นว่าน่ะว่านี่แต่ว่าผิดผิดจังเนี่ยว่าเพิ่นบอกว่าปูขี่เหือมาลำหนึ่งแสดงว่าหนึ่งมันอยู่สุดท้ายหมู
หนึ่งหนึ่งมาน้ำกล
อ่า อ่าหนึ่งมานำก้นเพราะว่าปูนี่ก็เก้าอยู่แล้วเหือนี่ห้าเหือหกอ่ามันเป็นอันสั้นแต่คันว่าปูขี่เหือมาซื่อๆนี่ สิตีได้เลยคือเก้าห้าเก้าหก ว่าแต่ว่านี่เพิ่นนะว่าปูขี่เหือมาลำหนึ่ง การแสดงว่าหนึ่งอยู่ท้าย อ่าให้พี่น้องไปยามให้แลกแตกให้ทีเด้อ อ่ามีเราคนถามมาว่าปูนาคไปวัดดงนาเพิ่นอันนั้นไปเบิ้งคลิปเอาเด้อพี่น้องอ่าเพราะว่าปูนาคบ่เอามาเลขมันรวมรวมรวมในเลขละธรรม อ่าพี่น้องพ้องไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งคลิปของปูนาคได้หรือถ้าพี่น้องถามปูนาคบอกให้ก็ได้ปูนาคไปวัดดงนาเพิ่นต้นแม่ตะเคียนน่ะผู้ใดได้เลขสองหา
เลขสองห้า
ได้สองห้า
อ่าได้เลขสองหาแม่ตะเคียนสมอนน่ะนะ
แต่ปูว่าเขียนขึ้นกระดานให้แม่นบ่ค่ะ
ได้สองห้าครับ
บอบอขึ้นเพราะว่ามันมันมันบ่ได้เกี่ยวกับเลขละธรรม
อันนี้เป็นตัวเลขอยู่ในล้านถ้ำ
อ่าตัวนี้เป็นตัวเลขแน่ละธรรมแต่ส่วนตัวเลขสองหาแล้วเป็นตัวเลขของญาสมอน
อันนี้ อยู่วัดดงนาเพิ่นบ่ค่ะ
อยู่วัดดงนาเพื่อนที่วันนั้นผู้นาคไปกับบ้านเฮาเกาซีไปกับไอ้ ก็บ่ได้ตั้งใจไปคือเพิ่นสิดึงไปนี่แหละเพราะเอารถไปซ่อม
ค่ะ
เอารถไปซ่อมอยู่ในบ้านแดงไปหาหมู่นั่นน่ะไอ้ว่าปะไปหาเหรียญน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยไปพอไปเสียสละก็เลยว่ามาฮอดแล้วก็สิได้ไปหาเพิ่นตัวแม่นว่าล่ะเนาะผู้เฮาไปตั้งชื่อเสียงไว้ให้เพิ่นว่าแม่สมอนน่ะก็ไปก็ย่างไปอ้อมเพิ่นก็เลยว่าย่างมาทั้งพี่ว่าซั่นว่ามาแล้วก็
จ้า
อ่าเขียนให้เพิ่นเลยเขียนให้สองหาไปย่างมันก็สองหาย่างไปมองมันเขาเจ้าถากไว้แล้วแม่เนาะไอ้มองถามก็เห็นสองหาอันนั้นคือยกคุณงามความดีให้กับวัดดงนาเพลิน
ค่ะ ค่ะ
อ่าผู้นาคบ่ได้เอามาใส่ร้านถ้ำเหลแต่ว่าขันพี่น้องพวกไปถืออยากจะร่วมทำบุญกับผู้นาคเอาไปวัดดงนาเพลินก็ได้สลึงหนึ่งผู้นาคก็เอาเด้จำไว้เด้อเพราะเป็นเลขวัดเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาให้ผู้นาคผู้นาคค่อยเอานี่ให้พ่อเด้ออันนี้ให้เพิ่นคำมันออกนี่นี่แต่ว่าผู้นาคมั่นใจมากที่สุดคือ ห้าหนึ่งพี่น้อง
ห้าหนึ่ง
อ่าห้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ลองลงมากกับหกหนึ่งบ่ปู
ลองลองมากับหกหนึ่งหกหนึ่งในมัธยปัญหาสิว่าให้ฟัง เมื่อนั้นอ่าข้าเจ้าไปทอดผ้าป่าเฮ็ดบุญเอียงเอียงก็อยู่อ่าวัดสามณี
วัดสมณีจ้าปู
วัดสามณีของปูโคตรเนาะสาวแหล่จะบอกอีกลูก
จ้าหอปูโคตรจ้า
อ่าหอปูโคตรข้าเจ้ายกหอปูโคตรสิยกหอปูโคตรขึ้นไหม
วังศิลาฤกษ์หอปูโคตร
อ่าวางศิลาฤกษ์หอปูโคตรปูนาคก็เลยไปขออธิษฐานขอสั่งน้ำพ่อเพิ่น ก็เลยไปเขย่าเสียงเสียมซี่ว่าขอเลขท้ายสองตัวในเด้อพันได้ลูกเต้าสีมาสั่งซอยไปเสียงกับว่าได้หกหนึ่งพี่น้อง ซึ่งหกหนึ่งมันก็ตรงกันกับเลขปูอายตนะ อ่า ห้าเก้าหนึ่งเห็นบ่ อ่าหกหนึ่งห้าหนึ่งนี่อ่าปูนาคก็เลยมาใส่บ้า มันเข้ากันกับเลขพออยู่ดิก็เลยวางสิเพราะว่าเลขพอมันมีเก้ามันมีหามีหนึ่ง อ่าเพราะว่าเก้ามันตีลังกาเป็นหกก็ได้เนาะพอเนาะ
ครับ
นาก็เลยเขียนไว้นี่อันนี้เลขขอปูโคตรถ้าออกมาหกหนึ่ง มีหน่อยผู้นาคก็สิไปซอยพ้นซอยยกหอของปูโคตรอยู่วัดสามณีเพราะว่าเลขแต่ละตัวของปูนาคมีที่มาที่ไปทั้งนั้นนะมีที่มาที่ไปทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ละเบิดเท่านี้จะมาถามผู้นาคคันฟันขึ้นสุดท้ายสีบอกอีกว่าบ่บอกอีกคือเก่าละก็หนึ่งนี่ฝันได้ศูนย์เก้าห้าพี่น้อง อ่าบอกพี่น้องพ่อไปอยู่นี่เบิดออกปากอยู่นี่พ่อมือสุดท้ายนี่แต่ว่า
ครับ
ผู้นาคเป็นคนบักใดบักนั่น คือไม่บอกอ่าเป็นอย่างคือ บ่ปากว่าเป็นอย่างที่ บ่เอาลงกระดานพ่อนะ เพราะเป็นอย่างที่ผู้นาคที่เป็นคนทั้งสี่เดี๋ยวจะหาว่าไหนมึงบอกว่าไม่เอาลงกระดานอีกไงอ่ะ <laughs> อ่าผู้นาคก็เลยบ่เอาลงกระดานให้พี่น้องเด้ออ่าถึงมันเป็นจะได้กระดานผู้ใดอยากรู้จักมือสุดท้ายเขามาถามผู้นาค อ่าหามันเปลี่ยนแต่ว่าผู้นาคว่างวดนี้ไม่เปลี่ยนแท้แน่นอน เฮ็ดจังไดก็บ่เปลี่ยน อ่าเพราะว่าหานี่มาแท้แน่นอนหนึ่งนี่มาแท้แน่นอนนะพี่น้องป้องไปเห็นเบิ่งเอา
ถ้าผู้มักเลขวิ่งเดี๋ยวปู
มักขยันเนี่ยครับบอกว่าละหนึ่งกับหา
หนึ่งกับหาเล่นบ่ค่ะ
อืมหนึ่งกับหาเลย ถ้าตัดสินใจระวังหากันเนื้อตัวหาตัวเดียว อ่าเพราะว่าอีพอมันหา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 น้องมันหน่อย หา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 มาแทนแน่นอนหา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 
เน้นคักค่ะเน้น
อ่าเน้นหา
นะ
เน้นคักอีหลี
คักผู้อายตนะเน้นหาคักพี่น้อง
ห้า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 ก็สอง
เลขออกกำลังห้าห้า
จ้า
ห้า
ห้า
อ่า
เอาสองห้าห้าสองก็ห้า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 
บ่รู้เนี่ยแม่เริ่มลูกเต้าบ่รู้จัก แต่ว่าปูเพนวางสั้น
แต่ว่าแขปูเอาขึ้นแล้ว
ฮะ
แขปูเอาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นเร็วนี่นั่งถามมานึงนี่
โอ้
นั่งถามมานึงนี่แขกกลับแล้ว อ่าแขกกลับแล้วว่าสั้นว่าแขกเอากลับกลับก็สิเหลือแต่ตั้งเหือทั้งทั่วบัดเนี่ย
แม่
เพราะว่าเมื่อนั้นเพราะว่ากูเอาแขกมาฝากไว้ในมึงแล้วกูบ่มีแนวมากูขี่เหือมา
อืม
เออเขาบอกไปตันอิหยังก็เพิ่นอิหยังก็ล่ะเขาปั่นคู่บักไงเงาๆตันทางเพิ่นว่าซั่นมามื้อนั้นเนาะ เออเอาอันนี้เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเลขงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักปูนาคมหาลาภหรือปูนาคเทพชยา อาได้ให้พี่น้องพ้องไปได้เลข เก้าห้าหนึ่ง เก้าหกหนึ่งแยกออกมาเป็นหาหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งนะพี่น้องนะเพราะว่าหกกับเก้านี่ มันทิมบ่ได้นะมันเคยเห็นเสียนผู้นาคสองเที่ยวแล้ว อ่าคันผู้นาคบ่แจงก็บ่ได้ออกมาถือว่าผู้นาคกินรวบดิ <laughs> เรียกว่าผู้นาคกินรวบเด้อเอาเห็นแล้วเนาะมีผู้ใดของสงสัยอย่างอีกบ่ อ่าสิถามผู้นาคก็สิชี้แจงให้ฟัง อ่า
มีหยังสงสัยบ่
อืม ผู้ลางคนปัดสิไปฮอดมือละปูคือบ่บอกให้ฟังให้เบิดเนี่ยเบิดแล้วได้นี่เบิดเปลือกกันได้นี่ อ่าคำคำแม่นคำแม่นนั่นก็ว่าสุดคกแล้ว สุดปานสุดคกจกคกแล้ว
ถอดออกมาเหมือนเดิมเนาะปูเนาะ
ถอดเบิดแล้วรหัสต่างๆผู้นาคนั่งพิจารณามานี่ เบิดแล้วเบิดเท่านี้ ถ้ามันมาสามตัวอีนี่คือเก้าห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่ง อ่า ห้าหกไม่มาห้าต้องมา จำไว้ได้พี่น้องนะห้าหกมามานี่ห้าต้องมา อ่า แต่ว่ามั่นใจหลายที่สุดกับสั้นว่าขีดถูกไว้ให้ อ่ามั่นใจ
ผมจะเบิ่งในเด้อฮะที่มันเป็นหนึ่งเก้าห้า
เอาอันนั้นก็แล้วเตี้ยมันสิกลับหน้ากลับหลังก็แล้วเตี้ย
นั่น
อ่าเพราะว่าบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นพิจารณาเอา
อืม
เห็นบ่ในจุดอะไรเนี่ย เก้าห้าเก้าหกเนี่ย
อืม
คันผู้น่าเขียนอีกที่ว่าหลายตัวอีกนี่นี่
อืม
ค่ะ
แม่นบ่
ให้ เอฟ ซี เป็นตัดผู้พิมพ์ตัดเอาดอก
ฮะให้ให้เอฟ ซีเพิ่นตัดเอาเฮ็ดเอาเน้นเอาแต่ว่าเฮาเน้นให้ตัวนี้คือหาหนึ่ง
เพิ่นเพิ่นสิตัดเอาเองดอก ค่ะ
อ่าส่วนเก้าห้าเก้าหกแล้วแต่พี่น้องบ้องไปจะไปพิจารณาเอา อ่าใช่พิจารณาด้านเอานะอ่าใช่พิจารณาบางคนก็ว่า บ้านนี้สองสั้นขึ้นบนเนี่ยมาเล่นข้างล่างเนี่ยแม่นว่า
ค่ะ
หาลางคนก็ว่ากันไปแล้วว่ากลับกับทับแตกนะมันเป็นสั้นก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องนะอ่าเรียกผู้นาคมีอยู่ซ้ำนี่อ่าไม่ปล่อยอีกแล้วถึงมีก็ไม่ได้ถึงปล่อยเหมือนวันสุดท้ายเมื่อกี้ก็จะเป็นแค่วงในที่หูจักกันเท่านั้น อ่าเพราะว่าบ่สามารถเสียลงกระดานได้อีก อ่าผู้นาคอยากเอาลงโยขันเอาผู้นาคลงกะมีคนมาคอมเมนต์ด่าไหนบอกว่ามึงจะไม่เอาลงอีกนะมันเป็น
ปู ปูก็ส่งไล่ให้แหน่เพราะได้ลงไล่กลุ่มให้
อ่ายกเว้นสั้น
เอฟ ซี
อ่ายกเว้นนะแต่ว่าเออเอาคือจังบอกสิเออผู้ทรงให้ได้อยู่แต่ขันนี้นี่นี่ขันบ่มีคือผู้นาคไม่ส่งบอลผู้นาคคนตับเดี๋ยวสิปล่อยแล้วปล่อยเลย
จ้ะ ค่ะ
อ่าปล่อยเลยปล่อยเลยว่าได้ไปหัวซาน้ำถือกระถือบ่ถือกระถือ ฟังกระคักดิ
บ่ถือกระเทือก
อ่าถือกระถือบ่ถือกระถือ
บ่ถือกระถือเห็นว่า
อ่าฟังกระคักรวดว่านี่มั่นใจครั้งแน่
ถือแน่นอนละปูงวดนี้
ถือกระถือบ่ถือกระถือว่าซั่นปู่ว่า
อืม เออถือกระถือบ่ถือกระถืองวดเนี่ย จอบบอดมันนี่หลายเทื่อแล้วงวดนี้นี่ยำคักแล้ว งวดว่าหันปลาตายพี่น้องปลาตายบ่ได้ตีเส้ศูนย์ปลาตายน่ะเศร้าปลาเจ็ดขึ้นมานั่นน่ะ มันก็ไปตีเส้เจ็ดหนึ่งบุญสาได้ปลาตัวนึงอ่ะ อ่ามันเนี่ยโอ้ยสะพานพระรามเจ็ดศูนย์เสียศูนย์เจ็ด คนอยู่บนเรือเหลือห้าคนศูนย์เสียศูนย์ห้ามันนะอ่าเขาเจ้าก็ตีเส้ถือดีเนาะปูนาค ปลาตายเป็นเศร้าปลาตายดีใจไว้เจ้าของได้หลินน้ำเศร้าปลาตายได้ปลาลานตัวง่ายปลาเก็ดว่าเจ็ดมาอยู่เป็นบ่พอว่านั่นก็สัมภาษณ์กันอยู่เนาะเอามาตีใส่
ครับ
แม่นจ้า
เจ็ดหนึ่งพอนมันว่ามาตีใส่มันเจ็ดศูนย์เนี่ย
ปลาตายก็บ่ว่าศูนย์ติค่ะปู
เอ อบ่ได้คือแต่มนตการเอ้ยปูนาเป็นคนงงงเงาหาแล้วเธอมาขึ้นถือดีดีมันขึ้นได้จังไหนปูขี่เหือมาสองลำไม่เท่ายุกลางสองสามก็ไม่เท่ากี่ก็สามถึงซ้ำนั่นถ้าเวลามันจะถึงน่ะ
มันก็เป๊ะเลยติค่ะ
เออมันก็เป๊ะแต่ว่างวดนี้นี่ปูขี่เหือมาหนึ่งลำมันก็เต็มในปูก็หมายถึงเก้าเหือก็หมายถึงหาหนึ่งก็หมายถึงหนึ่งคำมันที่คืนนี้เลี้ยงเหือก็หาก็หกก็มีอยู่ซ้ำนี้ อืมปูนาก็ยำแหลกแตกที่ครั้งแล้วพี่น้องเอ้ย ยำแหลกแตกที่ครั้งแล้วว่า น่าจะไม่เปลี่ยนแปลงน่าจะไม่คลาดเคลื่อน หนึ่งน่าจะอยู่หลักหน่วย บ่หากับหกนี่อยู่หลักสิบ แต่บ่หกกับเก้านี่ อยู่หลักร้อยด้วยกันเพราะว่ามันนับกันมันเป็นตัวเดียวกัน <laughs> มันเป็นตัวเดียวกันไอพิจารณาพวกเราพี่น้องกวางไปก็ได้ยำให้แหลกแตกที่ขอบพระคุณเด้อทางช่องต่างๆบ้านเฮาเก้าสี่บ้านเฮานำโชคเจตูพารวยโก้พารวย มนทการพารวยสาวแหล่นำโชค อ่าบ้าอาอ่าไอพอสอ สอนำโชคอีแม่รัดอ่าอีแม่อ่านวลอีแม่นางอีแม่ยังอยู่
จ้า น้อย น้อย
อ่าแม่น้อยเด้อแล้วก็ อ่าฟูเฟื่องนำโชคอ่าแล้วก็ช่องต่างๆกันแล้วกันเนาะที่เพิ่นเอาไปลงปู่นาคไม่เคยห้ามคลิปนะปู่นาคให้เบิดแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆช่องที่เข้ามาร้านถ้ำปู่นาคอ่าพ่อปู่นาคบอกแล้วสถานที่ตรงนี้ปู่นาคจะเป็นที่สถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม
ปูขี่เหือมาลำหนึ่ง
อ่าให้พี่น้องป้องไปมาได้เอา
นี่ค่ะสิได้เถียง
สำหรับอันนี้เอาไว้สำนีให้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อเด้อเอาเอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
บ่แม่นขี่แขขี่เหือ
จ้า
เด้อ อ่าแต่ละทางเน็ตช่องเอซีแต่ละช่อง
เอาพี่น้องแคปไว้เขียนไว้ครับ
ยังสิได้เถียงเพิ่นขี่แขอยู่
ปูให้มันตะพี่แน่ปูให้มันตะพี่แน่
ขี่เหี้ยติค่ะปู
เอานางไปทั้งผู้เฟื่องน้ำโชคจังหน่อยเนี่ยเห็นบ่พ่อนะ
เห็นครับเห็นเห็นเห็น
อ่าเอาบอกพี่น้องป้องไปเจ้าแคปหน้าจอไว้เด้อ
ปูว่าปูขี่เลี้ยไปหยังเขียนปูขี่แข
ครับอะไรพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ
ปูปู
อยู่
เอ่อครับเลขปูมีตอน
สิขี้แขเซยอยู่พุ่น
แขกกลับแล้วแขกกลับแล้วผู้อ่ะผู้อายตนะมาว่าเอาแขกกลับแล้ว
ตามนั้นครับ
ยังปูขี่แขมึงรู้กับ
ครับขอบคุณปู่นาคหลายๆครับ
สิปูขี้เหี้ยปูขี้แข
ครับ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 เอาขอบคุณเด้ออีพ่อัอีแม่เอฟซีช่องครับไปบ่เนี่ยไปไปพิจารณาเอาเอาผู้ใดเสียไปเบิ้งท่านนั่นก็ไปเบิ้ง
คร บครับขอบคุณครับ
บ่เบิ้งกันสิว่านี่เออวางไว้นี่พี่น้องพวกไปพวกเรา
บ้างไหมหันละปู
ที่เจ้าเบิ่งอยู่ดอก
เนาะ
ปูขี่เรือ
เออผู้หน้ากะสิ
ป
ลาทั้งพีู่บัดนี้
ขี้เหือมาลำหนึ่ง
มาลำ
มาหนึ่งลำ มาลำหนึ่ง
ครับเบ้าตามผู้เลยเนาะ
อ่ามาลำหนึ่ง
ปฏิเสียงเอาแขมาอยู่ที่
ปูเลยว่าหนึ่งหลักหน่วย
แต่นี้ผมไม่มีที่แจก
ที่ได้ของมา
ขึ้นมา
คือสิเห็นแล้วเนาะเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องป้องไปเด้อค่ะเด้อ
ปูอายตนะเพิ่นมาให้
เลข ปู่อายตนะเลขปู่นาคเข้าเพิ่นปล่อยมาแล้วค่ะเก้าหาหนึ่งเก้าหกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องป้องไปคือสิเห็นกันทุกคนแล้วเนาะค่ะเนาะ
หลายๆท่านว่าบ่ชัดเนาะค่ะ
อืมยังมาถึงประตู
มักกะจัดได้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องป้องไปทุกๆท่าน ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางที่คิด ที่แนะแนวทางให้พี่น้องไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวแหล่ก็สิจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อไว้เจอกัน ก่อนสรุปโค้งสุดท้ายพุ่นละจ้า